วันนี้ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ทางภาคอีสานของเราตามวัดวาอารามต่างๆก็จะมีพิธีบังสุกุลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพชนพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับ อย่างวันนี้ที่วัดบูรพาบ้านโพนงามก็มีญาติโยมนำห่อบังสุกุล หรือทางบ้านของเราเรียกว่าห่ออนิจจามาบังสุกุลให้ปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยมา ในห่อบังสุกุลก็จะมี เครื่องใช้ที่จำเป็นของพระสงฆ์สบู่ยาสีฟัน บางทีก็มีผ้า มีเสื้อผ้าที่จะอุทิศให้กับ ผู้ล่วงลับดับชีวิตไปแล้ว ในขั้นตอนของการประกอบพิธีกรรม ก็จะมีการไหว้พระสมาทานศีล จากนั้นพระสงฆ์ก็จะสวดมาติกาบังสุกุล สวดมาติกาบังสุกุล เรียบร้อยแล้วก็ทางเจ้าภาพก็จะ ให้พระสงฆ์ได้พิจารณา ห่ออนิจจาในที่เห็นนี่คือห่ออนิจจาก็มี ต้นดอกพึ่งก็มีนะซึ่งทาง ญาติโยมพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมเอามาบำเพ็ญบุญ เป็นจำนวนมากนะปีนี้ก็ถึงแม้จะมีโควิด ก็มีญาติมีโยมร่วมบำเพ็ญบุญกันเป็นจำนวนมาก เมื่อมาติกาบังสุกุลเรียบร้อยแล้วนะก็จะกรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับ
พระเตรียมไหว้พระรับศีลกราบ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ